สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็เดินทางกันมาถึง EP ที่ 6 แล้วนะคะ ซึ่ง EP นี้เนี่ยตองจะสอนในเรื่องของ Transition การเฟดเข้าเฟดออกของรูปภาพแล้วก็วิดีโอนะคะ ส่วนใครที่สงสัยว่า Transition คืออะไร Transition คือเอฟเฟกของการเปลี่ยนฉากนะคะ จากฉาก 1 ไปยังฉาก 2 ถ้าใครยังไม่เห็นภาพนะคะ ก็ตามไปดูคลิปได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ต้องเปิดแอปพลิเคชัน kinemaster ขึ้นมาเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ไปที่บวกนะคะ คือเลือกขนาดที่เราต้องการ นี่นะคะ อัตราส่วนหน้าจอวันนี้ต้องใช้ในแบบ YouTube นะ แล้วก็เลือกรูปภาพหรือวิดีโอก็ได้ค่ะ ในที่นี้ต้องจะใช้เป็นวิดีโอ 2 อัน ชึบ แล้วลองเล่น เนี่ย มันจะไม่มีอะไรเลย แต่ถ้าเรากดบวกเพิ่ม Transition เข้าไป ยกตัวอย่าง อันนี้ละกัน หัวใจ นี่นะคะ มันก็จะมีตัวอย่างให้เราเห็นนะ ส่วนตัวเลขข้างล่างก็คือระยะเวลา ในการเปลี่ยนฉากเนี่ย เราจะใช้กี่วินาที อย่างอันนี้ก็จะนานขึ้น ส่วนอันนี้ก็จะเร็ว นี่ไง เร็วมาก ก็สามารถเลือกปรับได้เลยแล้วเราจะเอา Transition จากไหนใช่ไหม ก็ไปที่ร้านค้าเหมือนเดิมนะคะ กดตรงนี้นะคะ สามเหลี่ยม ไปที่ร้านค้านะคะ แล้วไปที่เครื่องหมายตรงนี้ ซึ่งก็คือการเปลี่ยนฉาก ก็จะมีให้เราเลือกนะคะ จะเป็น 3D Action Analog คือมีเยอะมาก ทุกคนต้องลองเลือกดูเอาแบบที่ตัวเองชอบนะ อย่างอันนี้ต้องจะ สมมุติว่า เราชอบอันนี้นะคะ ก็คลิกเข้าไปแล้วกดดาวน์โหลดเลย อันนี้ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ก็กดไปที่เครื่องหมายย้อนกลับนะ ถ้าเราโหลดทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็กดไปที่กากบาทปิดข้างบนขวามือ แล้วก็มากดตรงนี้นะคะ ที่เดิม ไออันที่เราโหลดเนี่ย มันก็จะเข้ามาอยู่ในหน้านี้ นี่ไง ที่เราเพิ่งโหลดมาเมื่อกี้ แล้วเขาก็จะมีตัวอย่างให้เลือก 1 2 3 4 ว่าเราจะเอาแบบไหนนะ ถ้าเรียบร้อยแล้ว ปรับเวลาเรียบร้อยแล้ว อยากได้ประมาณ 1.5 วิ เสร็จแล้วก็กดขวาบนค่ะ ปิด แล้วก็กดเล่น แค่นี้ก็ได้ Transition แล้วนะคะแล้วส่วนจะนำเข้ารูปภาพหรือวิดีโอระหว่างคลิป ไปที่ Layer นะ พอคลิกที่ Layer มันก็จะมีเครื่องมือนะคะ หน้าตาแบบนี้ไปที่ Media ในที่นี้เราจะลองเพิ่มรูปภาพเข้าไป ได้แล้วรูปภาพ ถ้าเราไม่ชอบมันไม่พอดีนะคะ ก็เลื่อนลงมาข้างล่าง แต่ว่าต้องคลิกที่รูปภาพให้เป็นสีเหลืองกันนะ แล้วก็กดคำว่า crop นะคะ แล้วก็ลากตรงนี้ได้เลย แล้วเราสามารถเลือกรูปทรงได้ด้วยนะทุกคน นี่นะ มันก็จะเปลี่ยนไปนะคะ แล้วก็ขอบเบลอ ความทึบแสงก็คือความทึบแสงของรูปภาพค่ะ ความเข้มความจางของรูปภาพ เอาประมาณนี้ก็ได้ และทุกคนจะสังเกตเห็นนะคะ มันจะสามารถมีลูกเล่นเยอะมาก ก็คือสามารถใส่ฟิลเตอร์สีปรับแสงปรับสีอะไรได้หมดเลย แล้วก็ที่ทุกคนถามว่า fade in fade out เนี่ยจะทำตรงไหนอยู่ตรงนี้เอง การเคลื่อนไหวตอนเข้า นี่ไง ค่อยๆจางขึ้นมา ส่วนอันนี้นะคะ จะเป็นภาพเคลื่อนไหวระหว่างคลิปทั้งหมดเลย เนี่ยเราเอาลองเป็นน้ำพุ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วส่วนเคลื่อนไหวตอนออกเราจะหายไปทางซ้าย หรือว่าจะเลื่อนลง เนี่ยถ้าเลื่อนลงก็คือหายไปเลย แล้วถ้าเกิดจะทำให้คลิปสั้นลงใช่ไหมคะ ทำให้เจ้ารูปนี้มันสั้นลง ก็ทุกคนสามารถคลิกที่สีเหลืองตรงนี้นะคะ แล้วก็ลากเข้าลากออกได้เลย ส่วนใครที่ยังไม่เป็นนะคะ ก็ปิดสามเหลี่ยมลงมา แล้วกดเล่น สมมุติว่าเราจะตัดที่ตรงนี้ก็กดหยุดค่ะ แล้วคลิกไปที่รูปภาพนะคะ กดเครื่องหมายนี้นะคะ กรรไกร แล้วก็ตัดไปทางขวาของหัวอ่าน ก็จะสั้นลงแล้ว ส่วนการเพิ่มคลิปวิดีโอก็ทำวิธีเดียวกันนะคะ ง่ายใช่ไหมกับการใส่ Transition ซึ่ง Transition เนี่ยค่ะ มันก็จะมีให้ใช้ฟรีบ้าง แต่ว่าถ้าเกิดเราเสียเงินจ่ายเงินไปเนี่ย มันก็จะมีให้เลือกหลากหลายมากกว่านะคะ ส่วนใครที่ยังสงสัยหรือว่าสับสนทำไม่เป็นก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวตองจะตามไปตอบให้ คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะ และคลิปหน้าตองจะพามาทำอะไรอย่าลืมติดตามนะคะ บ๊ายบาย